มอเตอร์ F หนึ่งร้อยสามสิบ พร้อมชุดล็อก สร้างสรรค์ของเล่นและงานทดลองวิทยาศาสตร์ สร้างรถของเล่นด้วยตัวเอง มอเตอร์คุณภาพดี F หนึ่งร้อยสามสิบ พร้อมชุดล็อกแน่นหนา เหมาะสำหรับงานประดิษฐ์ DIY และโครงงานวิทยาศาสตร์ กำลังแรง แปดพัน รอบต่อนาที ใช้ไฟเพียง หนึ่งจุดห้า ถึง สี่จุดห้า โวลต์ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ใช้พลังงานต่ำ ประหยัดแบตเตอรี่ สลับทิศทางการหมุนได้ง่าย เพียงสลับขั้วไฟก็เปลี่ยนทิศทางการหมุนได้ทันที ทำให้ออกแบบผลงานได้หลากหลาย ติดตั้งง่าย แข็งแรง มาพร้อมชุดล็อกและสกรู ทำให้การติดตั้งแน่นหนา แข็งแรง เรียบร้อย และสวยงาม ใช้งานได้หลากหลาย ทั้งทำรถของเล่น หุ่นยนต์อย่างง่าย หรือโครงงานวิทยาศาสตร์ เปิดโอกาสการเรียนรู้ไม่จำกัด รายละเอียดสินค้า มี สอง รุ่นให้เลือก แบบมีขั้วต่อ Dupont สายยาว สิบ เซนติเมตร พร้อมขั้วตัวผู้และตัวเมีย ต่อกลับด้านได้ สลับทิศทางหมุนง่าย เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นที่ไม่ต้องการบัตรกรี แบบบัตรกรีสายตรง สายไฟแดงดำยาว สิบห้า เซนติเมตร เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความเรียบร้อย ถาวร มีสายยาวกว่า เพิ่มความยืดหยุ่นในการติดตั้ง ทั้งสองรุ่นมาพร้อม ตัวล็อกมอเตอร์แบบแข็งแรง ชุดสกรูตัวผู้และตัวเมีย มอเตอร์ F หนึ่งร้อยสามสิบ คุณภาพดี เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ที่ต้องทำโครงงานวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรม ผู้สนใจงาน DIY ที่ต้องการสร้างของเล่นหรืออุปกรณ์เล็กๆ ครูผู้สอน ที่ต้องการสื่อการสอนเรื่องไฟฟ้าและการเคลื่อนที่ เด็กและเยาวชน เพื่อเรียนรู้หลักการทำงานของมอเตอร์ คุณภาพเยี่ยม ราคาคุ้มค่า มอเตอร์ทนทาน ทำงานได้ยาวนาน คุ้มค่ากับการลงทุน ส่งเสริมการเรียนรู้ เปิดโลกการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ และวิศวกรรมให้กับเด็กและเยาวชน พัฒนาทักษะ สเต็ม พร้อมใช้งานทันที ครบชุด ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมให้ยุ่งยาก เพียงต่อแบตเตอรี่ก็พร้อมสร้างสรรค์ผลงาน ประสิทธิภาพสูง ด้วยความเร็ว แปดพัน รอบต่อนาที ทำให้ผลงานของคุณเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ซื้อวันนี้ เริ่มต้นโครงการของคุณได้ทันที มอเตอร์คุณภาพดีในราคาที่เอื้อมถึง
สวัสดีผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านของ JobJive JobJive นั้นมีบทบาทในการเลือกสรรและแนะนำสินค้าที่น่าสนใจจากบนแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์เพื่อให้ทุกท่านได้พบกับของดีมีคุณภาพเราไม่ได้เป็นเจ้าของสินค้าเหล่านั้นแต่อย่างใด ลิงก์ที่เราให้ไว้ใต้วิดีโอหรือโพสต์เป็นเพียงช่องทางที่ทำให้ทุกท่านเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้น เราต้องขอโทษหากการนำเสนอของเราทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเราเป็นเจ้าของหรือมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงกับสินค้าเหล่านั้น จากนี้ไปเราจะพยายามให้ข้อมูลที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับวิธีการเลือกและแนะนำสินค้าให้กับท่าน ขอบคุณทุกความเข้าใจและการสนับสนุนจากทุกท่านหากมีข้อเสนอแนะหรือคำถามใดๆกรุณาติดต่อหรือคอมเมนต์มาหาเรา เรายินดีที่จะรับฟังและปรับปรุงเนื้อหาของเราเพื่อให้ดียิ่งขึ้นเสมอ ขอบคุณอีกครั้งจากใจ
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ โค้ดนี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ